ฆราวาสสอนธรรมเนี่ย อ่านพระไตรปิฎกยังไม่ออกเลย บาลีก็ไม่เป็น แล้วคุณจะมาสอนธรรมได้ยังไง
รู้แจ้งภายในตัวเองเนี่ยมันก็สามารถนำพระธรรมคำสอนถึงแม้จะไม่ได้พูดภาษาบาลีก็ตาม เขาก็เอาโยมนั่นแหละไปเทศเนาะจริงไหมล่ะเขาฟังแล้วรู้เรื่องบางทีโยมก็สอนเก่งกว่าพระก็มีนะเราจะไปปิดกั้นสิใครสอนเข้าใจนั่นแหละถือว่ามีประโยชน์แต่ถ้าไปสอนแล้วไม่เข้าใจแม้แต่เป็นพระมันก็ไม่เกิดประโยชน์เท่าไหร่นี่แหละมันต้องเปิดกว้างนะ บางทีฆราวาสอาจจะเป็นพระอริยะก็ได้นะบางคนนะ เข้าใจไหม พระถ้าบวชเข้ามาแล้วไม่ฝึกไม่หัดตัวเองมันก็เป็นแค่สมมุติ แม้แต่สมมุติก็ยังไม่เต็มอยู่ แม้แต่เป็นสมมุติก็ยังเป็นไม่เต็มนะบางคนนะบางรูปนะ เห็นไหมล่ะนี่แหละเราต้องเปิดใจให้มันกว้าง ใครจะไปสอนอะไรก็สอนไปเลยแต่ต้องสอนไปในแนวทางในการหลุดพ้นใน ทาง ที่เป็นไปในการทำคุณงามความดี นี่มันไม่ได้เสียหายด้วยล่ะพระจะตกงานก็พระไม่เก่งมันก็ตกงานแหละเนาะจริงไหมล่ะพาเขา ฝึกหัดขัดเกลาตัวเองส่วนตัว ไม่ใช่บวชมาเพื่อหายศหาตำแหน่ง
ครูบาครับมีคำถามเกี่ยวกับการสร้างพระครับ ระหว่าง สร้างคนให้เป็นพระกับสร้างพระให้เช่าบูชาพระพุทธรูปสร้างพระแบบไหนได้บุญมากกว่ากันครับ
โอ้ก็สร้างคนให้เป็นพระแหละเนาะ สร้างพระพุทธรูปถามว่ามันเกิดประโยชน์ไหมถ้ามันมีอยู่แล้วเราก็ไม่ควรไปสร้าง บางทีก็ปั้นพระแข่งกันเนี่ยองค์นี้จะใหญ่ที่สุดหน้าตักเท่านั้นเท่านี้ พออีกคนหนึ่งมาก็เอ้ยมัน ทำ ใหญ่เท่านี้กูต้องใหญ่กว่ามันแข่งกันอย่างนั้นนะทุกวันนี้นะ บางทีก็ไม่รู้รุ่นอะไรมั่ง รุ่นอะไรรุ่นรวยทันใจก็มี เฮ้ยอุ้ยถ้างั้นไม่ต้องทำงานแล้วไปเช่ามาแล้วรวยทันใจเลย จริงไหมล่ะ มันจะรวยทันใจเหรอคนขายน่ะมันรวยทันใจแล้วสิ่งที่ครูบาพูดไปถ้าเราทำจริงแล้วอย่าโกรธ ก็ต้องยอมรับให้มันได้เท่านั้นใจมันก็เป็นสุขแล้วคนเราเนาะ
มันร้องสัตว์เดรัจฉานเวลามันโดนเคี้ยวกินกันแล้วมันร้องเพื่อหนีจากความตาย ลักษณะเดียวกันคล้ายกับเปรตอะ เปรตเนี่ยจะร้องโหยหวนอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมสัตว์เดรัจฉานเวลาโดนเคี้ยวโดนกัดโดนกินอ่ะมันก็ร้องโหยหวนมนุษย์ก็เหมือนกับเวลาโดนทำร้ายอะไรเจ็บหนักสาหัสอ่ะมันก็จะร้องโหยหวนใช่ไหม อาจารย์ก็เลยใช้เกณฑ์ตัวนี้ว่ามันเป็นเกณฑ์ที่เป็นความเจ็บปวดมากเพราะเราก็สามารถรับรู้ถึงรสชาติความเจ็บปวดนี้ได้เหมือนกันว่ามันเจ็บขนาดไหนในฐานะของการเป็นมนุษย์ แล้วยิ่งเป็นสัตว์เดรัจฉานที่มันไม่มียาชาระงับความเจ็บปวดไม่มียาแก้ปวดแต่มันต้องเจ็บทุรนทุรายอย่างหมาข้างทางข้างถนนที่มันโดนฟันมาโดนตีมาแล้วมันเป็นแผลเวอะหวะต้องเดินใช้ชีวิตแบบนั้นไปมีแมลงวันมาไข่มีหนอนไปไชในแผลที่อยู่ตามตัวของมันแล้วไม่มีหมอมารักษาให้มันมันจะต้องเจ็บปวดรวดร้าวขนาดไหน แค่เราเป็นแผลเล็กๆน้อยๆโดนมีดบาดบางทีมันยังตุบๆในแผลเลยใช่ไหมมันเจ็บใช่ไหม มันยังมีความเจ็บอยู่ตลอดเวลาต้องกินยาระงับปวดแล้วนั่นน่ะหมาที่โดนมีดบาดไปขนาดนั้นแล้วมีหนอนเข้าไปไชมีเชื้อโรคเข้าไปไม่มีใครล้างแผลให้มันจะเจ็บทรมานขนาดไหนแต่มันร้องบอกใครไม่ได้บางทีมันก็ร้องครางหงิงๆของมันเพราะอะไรมันเจ็บทรมานแต่ไม่สามารถมีอะไรมาระงับยับยั้งความเจ็บปวดของมันได้ อาจารย์เลยบอกว่าโอ๊ยตายแล้วถ้าเราไปเป็นแบบนี้นี่หนักหนาสาหัสเลยนะถ้าเราไปเป็นแบบนี้นี่อันตรายอย่างยิ่งเลยนะเป็นความทรมานอย่างยิ่งเลยนะรับไหวเหรอ ความเจ็บปวดแบบนี้ถ้าเราต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานและต้องทุรนทุรายจะเป็นจะตายขนาดนี้ไหวไหมกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่เป็น อาจารย์ก็ตอบคำถามกูไม่ไหวแน่กูตาย ตายอย่างเดียวทรมานแน่ครั้งหนึ่งอาจารย์เคยเดินแมวกัดที่ฝ่ามือเนี่ยโอ้โหมันฝังลงไปแผลลึกมากแล้วหมอทำหมุดอ่ะเอาสำลีชุบยาอะไรยัดลงไปในแผล อาจารย์นั่งมองเนี่ยแล้วสักพักหนึ่งก็จะอาเจียนออกมา เพราะว่ามันรู้สึกเจ็บด้วยแล้วเราก็มองแผลด้วย แล้วมันรู้สึกแบบเวียนหัวมันเป็นอาการเวียนหัวขึ้นมาเองนะอาจารย์ไม่ได้ปรุงแต่งเลยอาจารย์ก็นั่งมองอย่างเงี้ยแต่มันเวียนหัว อาจารย์ก็คิดว่าความดันมันคงตกก็เลยไปกินน้ำหาย วันรุ่งขึ้นล้างแผลอีกเป็นอีกมันเป็นอย่างเงี้ย <coughs> เพราะอะไรเราเจ็บมันเจ็บมากยัดเข้าไปในแผลใครเคยโดนจะรู้มันเจ็บโคตรๆมันเจ็บมากยัดลงไปยัดลงไปจนเป็นอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้มันกัดหนองข้างในทำแบบนี้ซ้ำๆทุกวันทุกวันจนเราอิดหนาละอาจจะไม่อยากไปหาหมอแต่เราก็ต้องรักษาให้หายแต่มันทรมานอ่ะ อาจารย์เอาความทรมานแบบเนี่ยความทุกข์บนโลกในระหว่างที่ล้างแผลไปจะพิจารณาทำไปเนี่ยความทุกข์เพราะเราเกิดมามีร่างกายเนี่ยร่างกายมันอ่อนแอมากมันต้องยัดเอาอะไรสำลียัดลงไปเพื่อรักษาความตั้งอยู่ไม่ได้ของมันความเสื่อมสลายของร่างกายเพื่อไม่ให้มันเป็นไปตามกระบวนการแห่งความเสื่อมคือไม่ให้มีหนองเนี่ยมันซึมออกมาจากแผลนั้นก็เลยต้องเอาสำลีชุบยาเนี่ยยัดลงไปแทน เพื่อให้มันเต็มเนื้อ เราก็พิจารณาทำไปเนี่ยเห็นไหมความเสื่อมของร่างกายความอ่อนแอของร่างกายของมนุษย์มันอ่อนแอขนาดไหนแล้วเรายังยินดียินร้ายกับร่างกายนี้ที่มีความเปื่อยเน่าเสื่อมสลายแตกทำลายง่ายขนาดนี้เรายังไปยินดียินร้ายกับมันอีกเหรอ ทำไมเราถึงเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ที่มีความอ่อนแอแล้วเปื่อยเน่าแล้วมีความป่วยไข้ได้มากขนาดนี้ทำไมเราถึงยังยินดีกับมัน เจ้าภาพเนี่ยป่วยอยู่เนี่ย นั่ง สะเงาะสะแงะอยู่เนี่ยคำถามคือ มันเป็นความสุขตรงไหนอ่ะ นั่งเวียนหัวจะเป็นจะตายกับสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่กับความอ่อนแอของร่างกาย กำลังเผชิญอยู่กับความอ่อนแอความเดินสู่ความเสื่อมสลายแตกทำลายความแก่ความชราความตั้งอยู่ไม่ได้ของกายนี้ แต่เรากลับยินดียินร้ายกับกายนี้ว่าเป็นของฉันมันน่าเพลิดเพลินพอใจอย่างยิ่ง มันอ่อนแอสุดๆเลยมันพังตอนไหนก็ได้มันตายตอนนี้ก็ได้ นี่เดี๋ยวอาจจะกลับเข้าโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งก็ได้หรืออาจจะไม่มีโอกาสในการเดินกลับเข้าโรงพยาบาลอีกเลยก็ได้อาจจะตายที่บ้านก็ได้ไงอาจจะตายที่นี่ก็ได้นะไม่แน่อนิจจังไม่เที่ยง อย่าว่าแต่เจ้าภาพตัวอาจารย์เองก็ตามตายวันนี้ก็ได้ ใครจะไปรู้ว่ามันอนิจจังอ่ะความตาย อาจารย์เพิ่งเสียเมื่อวาน ตื่นมารู้ตอนเช้าอ่ะอาบน้ำเสร็จแล้วมาเปิดดูโทรศัพท์เพราะเมื่อเช้าไปชลบุรีก็เห็นว่าเสียเมื่อคืนตอนเที่ยงคืนครึ่ง เสียไปคนหนึ่งแล้วล่วงไปอีกคนหนึ่งแล้ว ไม่รู้ไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าก็เลยตายต่อเนื่องเลยทีนี้ เป็นความเชื่อไปอีกรอบที่แล้วเลี้ยงก๋วยจั๊บแล้วก๋วยเตี๋ยวก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวไปตอนนั้นรอบอาจารย์รถชนตายนี่ตายคนหนึ่งแล้วแต่เขาสะเงาะสะแงะจะตายมาหลายวันแล้วจะตายมานะเพราะป่วยเป็นโรคไต นั่นน่ะความตายตัวดำหมดทั้งตัวบวมทั้งตัว แต่อาจารย์ตั้งใจว่าอีกไม่กี่วันจะหาวันว่างไปเยี่ยมไม่ทัน เข้าไปเยี่ยมไม่ทันตายซะก่อนว่าจะเข้าไปสอนธรรมไม่ทันแล้วช้าไป อินทรีย์บารมีไม่พอต่อการได้ยินได้ฟังธรรม น่าเสียดายมากนี่คือความสลดสังเวชของความตาย เวลาตายเนี่ย ไม่ได้มีใครเฝ้าเลยนะในขณะนั้นลูกหลานก็ไม่ได้อยู่ใกล้ตัว เพราะว่านอนอยู่ในโรงพยาบาลเขาไม่เฝ้า สุดท้ายแล้วก็ตายจากไปคนเดียวแต่คำถามคือผู้ตายมีโอกาสได้เข้าใจหรือเปล่าหรือไปเศร้าหมองในส่วนไหนอยู่ไหมว่าไม่มีบุตรญาติสาโลหิตบุตรธิดามายืนรายล้อมอยู่รอบเตียง ถ้าเรายังยินดียินร้ายกับการมีชีวิตนี้ ยังคิดว่าการมีชีวิตนี้เป็นของที่มีความสุข เรายังคิดว่าการมีชีวิตนี้เป็นของที่น่าเพลิดเพลินพอใจในการใช้ชีวิตเราเข้าใจผิดอย่างยิ่งมันมีแต่โทษ มันมีแต่ทุกข์มันไม่มีอะไรดีเลยแม้แต่อย่างเดียว ทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อม ร่างกายอาจารย์เนี่ยแข็งแรง แต่ทุกวันเนี้ยกระสอบกระแสมากหูก็ได้ยินไม่ชัดเจนจมูกก็ได้กลิ่นไม่ชัดเจนทุกวันนี้ก็พูดไปจมูกตันไปไอก็ไอจะพูดได้คล่องตัวบางทีก็คันคอมีภาวะอาการไอบางทีร่างกายก็ทรุดโทรมอ่อนเพลีย ไหนล่ะที่เรียกว่าดีไหนที่เรียกว่ามันเป็นของของเราถ้ามันเป็นของของเราทำไมเราถึงไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำที่เราต้องการให้มันเป็นไปตามความต้องการของเราได้ เราอยากหายก็หายไม่ได้อยากไม่เจ็บป่วยได้ไข้ก็ทำไม่ได้สุดท้ายมันเดินสู่ความเสื่อมด้วยกันทั้งสิ้นไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นว่าเป็นความเพลินพอใจของเราได้ ไหนล่ะที่เรียกว่าเราเรียกว่าชีวิตเป็นของเราไหนล่ะที่เรียกว่าทุกอย่างในชีวิตเราเราสามารถ control บังคับควบคุมมันได้ นี่เรียกว่าความทุกข์อย่างยิ่งในโลกนี่เรียกว่าความไม่รู้แจ้งเห็นจริงในหลักสัจจะความจริงของโลกว่ามันไม่มีอะไรเลยที่เป็นของเราทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมทั้งสิ้น